สมัยศึกษาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับครูมโนอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราก็ยังมาทบทวนนะคะ A ถึง Z นะคะ เราต้องอ่านทุกวันนะคะเด็กๆค่ะและเด็กก็ต้องสังเกตด้วย A พิมพ์ใหญ่ A พิมพ์เล็กเขียนยังไงนะคะเด็กๆค่ะแล้วก็เราจะมาฝึกอ่านในหนังสือ Standard เอ บี ซี กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาฝึกอ่านหรือว่ามาทบทวนกันนะคะ เรามาร้องเพลงสนุกๆกันก่อนนะคะเด็กๆคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วทั้งหมดยืนขึ้นเลยค่ะ อ่า ยืนขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวร้องเพลงพร้อมกับประกอบท่าทางไปพร้อมๆกับครูมโนนะคะเด็กๆ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม Watermelon Watermelon Papaya Papaya Banana and orange Banana and orange Fruit salad Fruit salad เอาอีกรอบนะคะเด็กๆคะเริ่มค่ะ Watermelon Watermelon Papaya Papaya Banana and orange Banana and orange Fruit salad Fruit salad อ่าเรามาร้องเพลงสนุกสนุกกันแล้วนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะกับการร้องเพลงนะคะอ่าต่อไปเรามาฝึกอ่านกันเลยนะคะ ฝึกทบทวนกันเลยนะคะเด็กๆคะเริ่มจาก A เด็กๆสังเกตนะคะ เด็กสังเกตตั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะคะ เด็กๆคะ ตัวต่อไปค่ะ B อ่านออกเสียงดังๆ ฟังชัดนะคะ C D E F G H I J K R M เด็กๆอย่าลืมสังเกตนะคะเด็กๆคะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะคะ N O P Q R S T U V W X Y ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะเด็กๆ Z อ่าเรามาทบทวนกันครบแล้วนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวอักษรนะคะเด็กๆคะต่อไปเรามาฝึกอ่านในหนังสือ Standard กันนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือ Standard นะคะ วันนี้เราจะฝึกอ่านตั้งแต่หน้า สาม จนถึงหน้า หก กันนะคะ เด็กๆคะเด็กๆเปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูป้านูนะคะ เด็กๆคะเด็กๆเปิดเลยนะคะ เริ่มจากหน้า สาม หน้านี้นะคะเด็กๆ แล้วก็เดี๋ยวเด็กๆเปิดแล้วเดี๋ยวอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูป้านูนะคะคำแรกค่ะ M A N อ่านว่า man อีกครั้งนะคะเด็กๆ M A N อ่านว่า man แปลว่าผู้ชายนะคะเด็กๆคำต่อไปค่ะ C A N can C A N can แปลว่า กระป๋อง ต่อไปนะคะคำต่อไปค่ะ F A N อ่านว่าแฟน อีกครั้งนะคะ F A N อ่านว่าแฟน แปลว่า พัดลม นะคะคำต่อไปค่ะ P A N อ่านว่า pan อีกครั้งนะคะเด็กๆ P A N อ่านว่า pan แปลว่ากระทะ อ่ะวันนี้เรามาฝึกอ่านกันทั้งหมดสี่คำนะคะ มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะเด็กๆคะ คำที่หนึ่งค่ะ M A N man แปลว่า ผู้ชาย M A N man แปลว่า ผู้ชาย คำต่อไปค่ะ C A N can แปลว่า กระป๋อง C A N can แปลว่า กระป๋อง นะคะคำต่อไปค่ะ F A N fan แปลว่า พัดลม F A N fan แปลว่า พัดลม ต่อไปคำสุดท้ายนะคะเด็กๆ P A N pan แปลว่า กระทะ P A N pan แปลว่า กระทะ อ่ะเด็กๆอย่าลืมนะคะ ไปฝึกอ่านในหนังสือ Standard กันนะคะเด็กๆ ตั้งแต่หน้าสามจนถึงหน้าหกนะคะ ฝึกอ่านเยอะๆนะคะ เด็กๆจะได้ จำแล้วก็เด็กเป็นคนเก่งนะคะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปฝึกเขียนกันค่ะ ค่ะวันนี้เรามาฝึกเขียนนะคะ ตัว G พิมพ์ใหญ่แล้วก็ G พิมพ์เล็กกันนะคะเด็กๆคะเรามาเริ่มเขียนตัว G พิมพ์ใหญ่กันก่อนนะคะ นับช่องเหมือนเดิมค่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ช่องที่สามเจอช่องที่สามน้องก็เขียนได้เลยค่ะ ตั้งที่มุมตรงนี้นะคะ น้องก็ลากโค้งไปเลยนะคะ โค้งขึ้นมา แล้วเอาเข้าในนิดนึง นะคะ ต่อไป หนึ่ง สอง สามช่องที่สามน้องก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ โค้งนะคะ แล้วก็เอาเข้าในนิดนึงนะคะเด็กๆคะเด็กเขียนให้ครบ ห้าตัวพยัญชนะเออห้าตัวอักษรนะคะเด็กๆ ต่อไปเรานับบรรทัด ลงมานะคะหนึ่ง สอง สามเจอบรรทัดที่สามน้องก็เริ่มเขียนเลยค่ะ โค้ง แล้วเข้าในนิดนึงนะคะ เขียนตกแบบนี้เหมือนกันเลยทั้งห้าตัวอักษรนะคะ แล้วก็เขียนลงมาให้ครบสามบรรทัดนะคะเด็กๆ แล้วต่อไปเรามาเขียนตัว G พิมพ์เล็กกันค่ะ ตัว G พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆต้องนับช่องเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม พอเจอช่องที่สาม น้องก็เริ่มเขียนเหมือนตัว C ก่อนนะคะ ทำโค้งเหมือนตัว C ก่อน โค้งเหมือนตัว C อ่า แล้วเด็กๆก็ลากเส้น ลงมา แล้วก็โค้ง นะคะเด็กๆ เอาเริ่มอีกตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม เลยค่ะ โค้งเหมือนตัว C ก่อนค่ะ โค้งเหมือนตัว C แล้วน้องๆก็ลากเส้นลงมา แล้วก็โค้ง นะคะ เขียนแบบนี้ให้ครบห้าตัวอักษรนะคะเด็กๆ แล้วก็เด็กๆก็นับบรรทัดลงมาเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม น้องก็เริ่มเขียนบรรทัดที่สามเหมือนเดิมนะคะ โค้ง แล้วก็ลากลงมา แล้วก็โค้งนะคะ ตัว G นะคะ เด็กๆเขียนแบบนี้เหมือนกันนะคะ เขียนให้ครบห้าตัวอักษรแล้วก็สามบรรทัดเหมือนกัน เหมือนกับตัว G พิมพ์ใหญ่นะคะ เด็กๆค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการเด็กๆอย่าลืมนะคะ ไปฝึกอ่านในหนังสือ Standard นะคะ ตั้งแต่หน้าสามถึงหน้าหกกัน แล้วก็มาฝึกเขียนตัว G พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่กันนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ